ตุ้ยเองก็เป็นนักร้องมาก่อนเนาะ
มันก็ใช่ฮะแต่ก็คือแบบบางทีเราก็ไม่มีทฤษฎีมาเลยไงเราเราก็มีแต่ภาคปฏิบัติอย่างเดียวพอมาเจออะไรเงี้ยมันก็จะมีทริคต่างๆที่แบบว่าแอบขโมยหายใจบ้างอย่างนู้นอย่างนี้อะไรอย่างเงี้ยแบบร้องๆอยู่
อืม มี
เดี๋ยวจะไปเรื่อยๆต่ออะไรอย่างเงี้ยซึ่งแบบว่ามันมันต้องไปหาเอาในห้องอัดจริงๆเลย
อือหือ
กับทริคเล็กๆน้อยๆอะไรอย่างเงี้ยฮะ
ในบ้านน่ะในบ้านช่วยเราบ้างไหมบ้าน เอ เอฟ
อ๋ออันนั้นช่วยเยอะมากก็
อืม
อย่างน้อยตุ้ยก็ได้เทคนิคการร้องเพลงมาหลายๆแบบแล้วไม่ว่าจะเป็นอ่ะ ร้องแบบใช้ลมหายใจออก ออกมาอย่างเงี้ยฮะปากเหม็นกันทั่วฮอลเลยอะไรประมาณนั้นไปหรืออย่างกับเอ่อ อย่างกับตุ้ยจะเป็นคนร้องเพลงผิดวิธีอยู่แล้วไงก็คือตุ้ยจะใช้คอร้องซึ่งจริงๆเขาเขาต้องใช้ออกมาจากท้องใช่ไหม
คือ เขาต้องออกมาจากคอ
น้อยครั้งที่จะแบบว่าจะเค้นออกมาได้ซึ่งปัจจุบันนี้ก็เริ่มทำได้บ้างแล้วอ่าฮะแต่ก็ไม่ทุกครั้งไปเพราะด้วยความเคยชินที่เราร้องใช้คอบางทีเราเพลินกับบนเวทีเพลินกับความมันเพลินกับแฟนคลับอะไรอย่างเงี้ย ก็ลืมตัวก็ใส่เต็มแม็กเลยอย่างเงี้ยแล้วแบบบางทีพอมันมันขึ้นมาเดี๋ยวนี้โอหักไม่ว่าผมมีร้องเสียงเสียงเสียงแบบแตกแตกแบบว่าแตกฉานเหมือนลิ้นที่ผักด้วยนะ
ยังไงยังไง
แล้วแตกอะไรอย่างเงี้ยอ่ะโหแล้วแบบเคยไปอยู่ทีนึงคอนเสิร์ต ซัดไปสิบเพลงครับขอแล้วขอต่อผมก็เอาอีกเอาอีกแล้วเล่นแต่เพลงหนักๆทั้งนั้นเลยไงเราก็เล่นเพลงของคนอื่นอะไรเงี้ย หายเลยครับลงมาปุ๊บ
อืม
พี่โรย
แล้วก็จะไปหนักเอาคอนเสิร์ตครั้งต่อไป
อะไรอย่างงี้เลย ใช่ก็ตั้งแต่นั้นมาก็จะแบบว่าจะพยายามจะไม่เพลินมากเพราะเสียงมันจะช้ำอะไรเงี้ยอืม
อืมเวลาเล่นคอนเสิร์ตเคยมีหลุดหลุดอะไรอย่างงี้บ้างไหม
โอ้โหน้อยไปสิครับก็เมื่อกี้เพิ่งแซวไปเลยล่ะ ลืมเนื้อครับลืมเนื้อ
อ๋อ
แบบว่าเพลงร้องกันอยู่ทุกวันแท้ๆอย่างเงี้ยก็ลืมอย่างเงี้ยแต่ถ้าเกิดแบบว่าผมจะเป็นโรคจิตอย่างหนึงแบบว่าไปคิดไว้ก่อนขึ้นเวทีว่า อุ๊ยกลัวลืมเนื้อเพลงนี้ว่ะหรือว่าอย่างงี้คือแบบลืมจริงๆไงอะไรอย่างเงี้ยแต่ถ้าเกิดว่าอย่างกับเมื่อวานอย่างเงี้ย
สบายสบาย
ผมจะไม่คิดอะไรเลยแบบปล่อยลืมก็ลืมแต่พอขึ้นไปไม่ลืมอะมันก็มามันติดปากอะไรเงี้ยเพราะเราซ้อมหนักนะผมก็ ชวนวงไปซ้อมอยู่ตลอดอะไรเงี้ยอือฮึ
อืมเอาล่ะดูเวลาแล้วนะคะใครมีคำถามอะไรส่งมา ให้โอกาสดูเวลาแล้วส่งมาเลยส่งมาเลย มาสุราษฎร์วันไหน
มาสุราษฎร์วันไหนไม่รู้สิจะไปเมื่อไหร่อะ
จะไปเมื่อไหร่ดี
คงใกล้ๆเร็วๆเนี้ครับเพราะว่าเริ่มคงประมาณสิ้นเดือนนี้แล้วคงจะเริ่มเดินสายแล้วตั้งแต่ในกรุงเทพไปในก็จะเก็บในกรุงเทพตามผับก่อนแล้วก็เริ่มไปต่างจังหวัดแล้วมีจังหวัดอะไรบ้างนะพี่
อืม
พิษณุโลก เชียงใหม่
ได้ยินเสียง เอ อาร์ ผมป่ะครับ <laughs> พิษณุโลกเชียงใหม่ครับ
พิษณุโลกเชียงใหม่ กันไป นะคะ
มี
ก่อนแล้วก็สุราษฎร์ยังไม่แน่ใจ
สุราษฎร์ยังไม่แน่ใจครับเดี๋ยวคงเร็วๆนี้ครับแหมถ้าเป็นไม่เคยไปก็ได้สุราษฎร์ รู้นะสุราษฎร์ใครเนี่ย
มีฉากไหนที่เล่นกับน้องไดประทับใจบ้าง
คงเป็นฉากที่จดจำตลอดชีวิตครับก็คงเป็นฉากเลิฟซีนนะครับเพราะว่ามันทำให้เราไม่เป็นผู้เป็นคนเลยทีเดียวตื่นเต้นมากมายโอ้โหเป็นจากตุ้ยเฮฮาสนุกสนานเจอฉากนี้เข้าไป อึ้งกิมกี่เลยฮะก็แบบว่า
มือสั่นไปเลยทีเดียว
อือฮึใช่ตื่นเต้นมากแล้วก็แบบว่า เกรงใจอะครับเกรงใจผู้หญิงเขาซึ่งเขาเป็นผู้หญิงใช่ไหมแล้วเราก็มา
อ่าฮะ
แต่ก็เข้าใจมันคืองานตัวเขาเองเขาเขาเข้าใจอะไรอย่างเงี้ยแต่แบบเราก็ยังเกรงใจแล้วก็ตื่นเต้นอะแบบว่า เฮ้ย
ยังคิดอยู่นะยังคิดอยู่อ่ะเขาบอกว่าเออไม่ลืมเนื้อไม่ใช่ตุ้ยเอ้ยจริงหรือเปล่า
อะไรประมาณนั้น นะฮะ อ่ะ ก็ลืมเนื้อโชว์ตอนประกวดนะครับ
จริงๆเป็นมุกหรือเปล่า
ในสิบวีคไม่มุกครับลืมจริงหายเป็นท่อนเลย ตื่นเต้นก็คือโมเดลไอ้วีคนั้นเป็นสาเหตุจากที่ว่าร้องเพลงฝรั่งเป็นครั้งแรกในสิบวีค
อืม ค่ะ
แล้วแบบ พอโดนเพลงฝรั่งปุ๊บแล้วมันมาเพลงเป็นเป็นคู่ไงครับต้องคือว่าต้องต้องแข่งสองเพลงอย่างเงี้ยเพลงไทยเพลงหนึ่งเพลงฝรั่งเพลงหนึ่ง ท่องแต่เพลงฝรั่งเลยเพลงคือเพลงไทยเราท่องแบบผ่านๆอะไรเงี้ยกะว่าได้อยู่แล้วเพราะเคยปากอะไรเงี้ยเพลงฝรั่งอัดเต็มแม็กเลยท่องอยู่นั่นนะท่องท่องท่องพอเอาเข้าจริงๆเพลงไทยลืมครับเพลงฝรั่งไม่ลืมก็คือไอ้เพลงที่เราไม่ได้ค่อยดูแลมันเท่าไหร่อะไรเงี้ยก็เป็นบทเรียนไปว่า
อืม ต้องดูแลเท่าๆกัน
ถูก อ่าฮะเราคือว่าเราต้องดูแลเท่าๆกันไม่งั้นก็จะเป็นอย่างอย่างนี้มิฉะนั้นอาจเป็นเช่นนี้อะไรอย่างนี้เลยทีเดียวก็
เมื่อวานพันขอแต่งงานแล้วขอแต่งงานแล้ว
จริงหรือเปล่าแปลว่าหนังใกล้จบแล้ว
<laughs> นะคะแล้วบอกว่าทำงานไหนที่ชอบมากที่สุด
ทำงานไหนชอบมากที่สุด ก็คงไม่พ้นเรื่องร้องเพลงครับผมชอบขึ้นคอนเสิร์ตนะครับ
ค่ะ
อ่าฮะก็ มันมีความสุขทุกครั้งที่ได้จับไมค์แล้วก็
รออยู่แล้วก็จะพิมพ์ว่า
เดี๋ยวขอเดี๋ยวขอเดี๋ยวขอหลงตัวเองก่อน
อ่าพี่ตุ้ยอุ๊ยเออนี่คำถามไม่รู้ถามได้ว่าเดี๋ยวจะโดน เอ อาร์ ดูหรือเปล่าบอกว่าพี่ตุ้ยมีแฟนหรือยัง
อะไรอ่ะ มีแฟนหรือยังก็เต็มบ้านเต็มเมืองไปหมด
แอะ
พี่พี่เออาร์รีบอย่างนี้เลยบอกไปเลย
เออ เออรีบรีบไปเลย
เพราะว่ารู้ว่ามันเป็นปลาไหล
อ๋อนี่ไง
<laughs> ไม่มีก็นี่แหละก็มีแต่พี่พี่เพื่อนๆนี่ก็มีความสุขพออยู่แล้วฮะ
นี
นี่
่อ่ะฟังไว้นะทุกคน
เป็นไง
บอกว่ามีแฟนหรือยังจะมีผลงานอะไรต่ออีกใช่
อ่าได้ก็ไหนๆก็ไหนๆแล้วได้มาออกทั่วประเทศซะขนาดนี้
จะโปรโมทเลย
ฟังไว้นะ <laughs> ตอนนี้ก็มีซิทคอมอยู่ครับกำลังถ่ายทำอยู่อ่าฮะเป็น
อืม
ของทาง Workpoint ครับผมจะออกช่องห้าครับประมาณเดือนหน้าเพราะนี่ถ่ายไปแล้วเทปหนึ่งก็คงจะเริ่มเก็บถ่ายไปเรื่อยๆเล่นกับคุณนุ้ยสุจิราครับผมแล้วก็พี่เท่งเถิดเทิง
อืม นี่พี่เท่งเล่นเป็นพระเอก
ฮากัน ไม่ใช่เป็นพี่ชายผม
<laughs> อ๋อ
อะไรอย่างนั้นแล้วก็จะแบบว่าก็อย่างที่บอกซิทคอมก็คงจะขำๆตลกตลกแน่นอน
ช่องอะไรช่องอะไร
ช่องห้าครับ
ช่องห้าใช่ไหมคะบอกเวลาได้ไหมคะบอกเวลา
ครับผม อ๋อตอนนี้ยังไม่ confirm ชัวร์แน่นอนครับแล้วเดี๋ยวถ้ายังไงเดี๋ยวตุ้ยจะแจ้งให้ทราบอีกทีนึงแต่ก็ให้เตรียมตัวพบกันได้เลยหลังจากที่
ยังไม่ confirm ชัวร์ บ่ายบ่ายวันอาทิตย์
บ่ายๆวันอาทิตย์ครับนี่พี่เออาร์พูดมาแล้วมันมันมันเสาร์อาทิตย์ไม่ใช่เหรอ
เออบ่ายบ่ายวัน
วันอาทิตย์
บอกว่าอาทิตย์วันเดียวเหรอ
บ่ายบ่ายวันอาทิตย์วันเดียว
อ่ะเปลี่ยนครับเปลี่ยนเพราะว่าวันนั้นคุยกับพี่ทีมงานแล้วเขาบอกว่าวันอาทิตย์ ก็ คืออะไรเนี่ย
ที่จะไปไงที่จะไปกัน
อะไรอะไรมีอะไร
อ๋อที่จะไปเหรออ๋อนี่
ศรีราชา
พี่เขาเขียนมานะครับว่าจะไปจังหวัดอะไรบ้างเท่าที่ทราบเบื้องต้นนะฮะมีศรีราชานะครับผมไม่ใช่ซอสนะฮะสุราษฎร์ธานีครับเชียงใหม่ อิตรดุษครับอุตรดิตถ์พิษณุโลก
อุดรอุดร อุดร
อุดรด้วยอ่ะเอา
อุดรอุดร
อุดรเหรอ
อุดรไม่ใช่
อุดรธานี
เอาเวรกรรมอิตรเดี๋ยวอุตรดิตถ์เคืองเนี่ยพูดแล้วไม่ไป
อุตรดิตถ์ อ่ะ อ่ะ
พิษณุโลกไงติดกันพิษณุโลก
อ๋อพิษณุโลกติดกันงั้นมาถ้างั้นมาหาที่พิษณุโลกแล้วกัน
อ่ามาได้มาได้
นี่เป็นบ้านเกิด เอ อาร์ ผมเลยนะครับ
นี่
อุตรดิตถ์เนี่ยถ้าเกิดว่าใกล้ๆแบบว่าใกล้ๆกับพิษณุโลกหน่อยก็มาละกันอ่ะเอาเป็นว่าเดินทางกันมาหน่อย
ค่ะ ได้เจอกันแน่นอนฝากอะไรสุดท้ายฝากอะไรถึงแฟนเพลง
อ่ะฮะ ก็
แฟน
ฝากก่อนอื่นฝากผลงานก่อนละกันก็จะมีผลงานอื่นๆอีกมากมายถ้าเกิดว่า
ๆจ้ะ
ตุ้ยทราบและชัวร์แน่นอนแล้วเดี๋ยวตุ้ยจะมาแจ้งให้ทราบ
อย่าลืมนะ
To be number one นี่เร็วๆนี้เลยยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ถ้าอยู่ต่างจังหวัดถ้าเกิดมีแรงมาถึงก็มากันละกันมาให้กำลังใจกันแล้วก็หนังใหญ่ครับใกล้แล้วเดี๋ยวผมจะเริ่มเปิดกล้องนะครับกับหนังเรื่องกอดครับผม
อุ้ยเล่นกับใคร
โอ้โห Handle with me โอ้โหอะไรนะ
เน่
Handle me with care.
เวรกรรมพูดชื่อเรื่อง
อะไร
<laughs> อะไรนะ
Handle me with care.
Handle me with care ออกแนวตุ๊กตาหมีไปเลยทีเดียว
Handle me with care อ่า อะไรประมาณนั้นไปก็อาจจะได้เห็นตุ้ยในหลายๆบทบาทก็ฝากไว้ด้วยแล้วกันและที่สำคัญก็ ขอขอบคุณครับทีมงาน ทุกๆฝ่ายครับไม่ว่าจะทีมงานเฟนเชียทีมงานทุกๆท่านที่ทำให้อัลบั้มนี้เสร็จสิ้นไปได้ด้วยดีนะครับแล้วก็ สุขใจมากครับแล้วก็ขอบคุณนะครับพ่อแม่ครับ ที่ทำให้ผมเกิดมาแล้วได้มาทำสิ่งดีๆอย่างทุกวันนี้แล้วก็ประสบความสำเร็จอย่างทุกวันนี้แล้วก็ขอบคุณครับพี่ๆเพื่อนๆแฟนคลับครับที่อยู่ทั้งข้างล่างเนี่ยนะอยู่ข้างหน้าเนี่ยแล้วก็อยู่ตามต่างจังหวัดด้วยอย่าน้อยใจกันไปถ้าไม่ค่อยจะได้เจอกันก็ถ้ามีโอกาสเจอกันอย่างนี้ปุ๊บก็จะเนี่ยโอ้โหรักรักรักกันเลยทีเดียว
รักรักรัก
ผมก็รักเหมือนกันก็ให้ให้รับรู้ไว้ครับว่าผมไม่เคยลืมครับผมก็จดจำกันไว้ตลอดไปละกันขอบคุณมากครับ
ได้ค่ะขอบคุณมากค่ะ
สวัสดีครับ
และเดี๋ยวต้องลากันไปพร้อมๆกันนี้เลยนะคะเดี๋ยวเจอกันใหม่เก้าโมงเช้าถึงเที่ยงเสาร์อาทิตย์ทุกวันค่ะที่นี่ True Music Radio วันนี้ขอไปพร้อมตุ้ยแล้วล่ะค่ะบ๊ายบาย
ไม่สงสารฉันหรือไรเมตต
ขอบคุณมากนะครับ
ขอบ
า
ขอบคุณนะครับ
คุณค่
และ
พี่ไว้
ะ
โปรดจงกลับมา
เจอกัน
อย่า รักแรงราฉันยังหวังคอย